ตอนนี้แม่น้อยมาทำบุญวัดเด้อเมื่อเช้าก็ใส่บาตรแล้ว วันนี้มาวัด ทำข้าวหม้อแกงหม้อมา กำลังจัดการ แม่ออกยังไม่มาเยอะมันเช้าอยู่ นี่ผลไม้ เอาไปใส่บาตรแล้วตัดให้พระไปแล้วผลไม้รากไม้ แม่น้อยมาทำบุญนะคะ มาทำบุญกับแม่น้อยเด้อมาเอาบุญด้วยกันนะคะ เห็นไหมนะ มาวัดวันนี้มาวัดนะมาทำบุญ เมื่อวานไปทำบุญกับเด็กวันนี้มาทำบุญกับพระค่ะ แต่กับพระก็ใส่บาตรทุกเช้าแต่วันนี้ ใส่บาตรหน้าบ้านแล้วก็มาทำบุญที่วัดด้วยนะคะ ตอนนี้จัดกับข้าวแล้วใส่พาแล้ว ตอนนี้นั่งถ่ายคลิป ผลไม้ก็ปาดใส่บาตรใส่ จานแล้วอันนี้ซื้อมาเยอะ เดี๋ยวก็จะแกะไม่ออกกิน พระเพิ่นยังไม่มา เดี๋ยวก็ลงมา ไม่ออกทยอยกันมาแล้ว กำลังจัดกับข้าวเด็กๆก็มาลูกหลาน เดี๋ยวสักหน่อยก็เต็มศาลาวัดแล้ว ที่เดินเดินเนี่ยเสื้อขาวๆก็ เป็นครูบาอาจารย์หมดนะ ที่เดินผู้หญิงก็ เป็นอาจารย์นะคะ อาจารย์สี่ห้าคนเป็นเพื่อนกันหมด มาด้วยกันค่ะ นนนั่งอยู่นนก็อาจารย์เกษียณแล้ว ใส่บาตรหรือยังหนุ่มน้อย อันนั้นก็จัดการ อันนั้นนอกวัด อันนี้วัดใกล้บ้านค่ะ วันวัดวัดเยอะอุดร มีแต่วัด วัดโพธิสมพรโอ้ยเยอะแยะวัดชิมวงศ์มาว่า อันนี้วัดใกล้บ้านนะคะ ไปแข่งกีฬาชนะบ่อาจารย์
ว่าชนะตัวเนาะ
เย่ทีมใด
นี่ผมบ่ชนะไม่ดอก
โอ้ ระดับระดับพอบ่ชนะมันก็แพ้เขาแล้วเนาะ
โอ้ย มีกีฬากีฬาสิบประเภทชนะเลิศ
เจ้
ชนะเลิศประเภทเนาะ
โอ้สุดยอด
รองชนะเลิศหนึ่งนะรองชนะเลิศสองเนาะ
คันบ่โกงก็บ่
บ่บ่ได้โกง
โกงบ่ โกงเอาบ่เนี่ยอาจารย์
เล่นแบบโกงไปโกงมา
บ่ได้โกง
ไม่ได้โกงแน่ใจ
ผมก็ได้
โกงไปโกงมา
ผมยังได้ผมยังได้โกงเนาะ
อืม
นี่เนาะ
โกงไม่ได้เนาะ
เอ๊ะ โกงมาไปละ
กีฬาเนาะ
อืม
มันโกงบ่ได้ดอก ไปซะละ
ชนะเลิศเลยเตี้ย
ชนะเลิศ
เออ ยก ยกถวายเพิ่นโลดเนาะ
มึงดูอัน
ไม่
กระดาษเขียนซื้อไว้แล้วก็เป็นตาซัก
ไม่ไม่กวดออกมานำมาวางพร้อมกันบ่
มีกระดาษมีกระดาษ
เนี่ยนี่
เออ
บ่คะ
อย่ามีเดี๋ยว
โอ้ยแต่มันเขียนใส่ไว้แล้วเด็กน้อยบ่ยกใส่เด้นี่
เขียนชื่อใส่สิ
มันว่ากระดาษเปียกเหนียงมันก็เอาทิ้ง เอากระดาษมาเขียนนี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นว่ามีกระดาษเออกระดาษกระดาษได้ ได้ได้ ได้ได้
โอเค
เป็นคุณตา
แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ